บทที่ 12 ลาก่อย อะไรของเธอ ทำไมต้องมองฉันด้วยสายตาแบบนั้น รู้ทั้งรู้ แต่เจ้าของห้องอย่างปลายเดือนก็เลือกที่จะแกล้งไม่รู้ไม่ชี้ คราวนี้แหละ แม้ตัวดีเสร็จแน่ นึกว่าจะแน่สักแค่ไหน พอเจอจวย เข้าไป เป็นอย่างไรล่ะ แม้คนมีชีวิตชีวา หายซ่าไปเลยใช่ไหม ตลกออกอยู่หรือเปล่า สายตาแบบไหนคะ พี่ก็มองคุณนับ ด้วยความเทิดทูนไม่ใช่หรอ ดวงตาของพี่มันบอกหรือไง ว่าพี่อยากฆ่าคุณนับน่ะ เธอเป็นทาสมีสิทธิ์เถียงเจ้านายหรือยังไง ไม่มีค่ะ ปลายเดือนตัดใจ เธอไม่อยากคุยกับคนใจร้ายแล้ว อันที่จริงนั้น อยากคุยกับนับดาวเรื่องกล่องของเล่นที่อีกฝ่ายซื้อมา เธออยากถามเขาก่อนว่า มันจะพอเป็นไปได้หรือเปล่า ถ้าเกิดเราจะลองแบบธรรมชาติไปก่อน หมายถึงใช้อุปกรณ์ธรรมชาติ อวัยวะ หรือเล่นดนตรีไทย อะไรทำนองนั้น นี่ล่อมาซะ11 นิ้ว ปลายเดือนคิดว่าคงได้ตายก่อนเสร็จสมอารมณ์หมาย คนยิ่งไม่เคยอยู่ด้วย นี่ เธองอนฉันเหรอ นับดาวหันไปหาคนนอนร่วมเตียง ที่บัดนี้นอนหันข้างให้ซะแล้ว เมียน้อยมีสิทธิ์งอนคุณสามีด้วยงั้นเหรอคะ ไม่มี นั่นไง เมียน้อยไม่มีสิทธิ์งอนสามี งั้นก็แปลว่าพี่ไม่ได้งอนคุณนับค่ะ อีกอย่างพี่จะงอนทำไม ถึงงอน คุณนับก็ไม่ง้อพี่อยู่ดี ก็ถูกของเธอนะ ต่อให้เธอโกรธหรืองอน ฉันก็ไม่มีทางง้อ ดังนั้น ห้ามงอนฉัน ค่ะ ปลายเดือนกระแทกเสียงก่อนจะเอาผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปง ใจหวนนึกถึงไอ้เจ้า11 นิ้วที่อยู่ในกล่อง แค่คิดก็ขนลุกแล้ว จะทำยังไงกับมันดีนะ เอ หรือว่าปลายเดือนควรจะเอามันไปทิ้ง ปกติคุณนับก็ไม่เห็นจะพูดจาดีกับเธออยู่แล้วไม่ใช่หรอ ให้เขาโกรธเพิ่มอีกสักหน่อย ก็คงไม่เสียหายมากไปกว่านี้หรอก เธอว่า แต่ แล้วถ้าเกิด เขาซื้อมาใหม่ล่ะ แบบ Full Option 12 13 14 นิ้ว แบบนี้ปลายเดือนจะไม่แหกไปกว่าเดิมหรอ คิดไปแล้ว ปลายเดือนก็กังวลเหลือเกินกับของเล่นอันทรงพลังของเจ้านายสาว นี่ นับดาวเอานิ้วจิ้มที่หลังของคนที่นอนตะแคงให้กัน ปลายเดือนหันมาพร้อมกับใบหน้าหวาดวิตก สมน้ำหน้า คงกลัวละสิท่า ไม่ใช่แค่ปลายเดือนหรอกที่กลัว นับดาวเองก็กลัวเหมือนกัน กลัวว่าเมียน้อยอยากจะเอาคืน แล้วจับเอาไอ้ที่มโหฬารนั่นมาใช้กับตนบ้าง ถ้าเป็นอย่างนั้นล่ะ นับดาวได้ตายกันพอดี อะไรคะ คนจะนอน ปลายเดือนทำเสียงรำคาญเจ้านาย ไม่ใช่ว่า เขาจะชวนเธอไปเล่นสวาทหรอกนะ ผลเลือดออกแล้ว เขาส่งมาให้ทางอีเมลน่ะ นับดาวบอก ปลายเดือนอ้าปากค้าง ถ้าออกแล้ว ก็แปลว่า แล้วยังไงคะ ปลายเดือนถามไปอย่างนั้นเอง ในใจภาวนาว่า ขออย่าให้คุณนับ ชวนเธอเล่นรักเลย โอ้ยพ่อจ๋าแม่จ๋า พี่จ๋า ช่วยเดือนด้วย ฉันก็แค่จะบอกว่าผลตรวจเราสองคนปกติดี เฮ้ย แม่เอ๋ย โล่งอกไปที ปลายเดือนรีบหลับตาลง เพราะไม่อยากคุยกับคนตัวโตอีกแล้ว คืนพูดต่อ เดี๋ยวอาจไม่จบแค่การคุย แต่มันอาจจะลุกลามไปเป็นเอาไอ้11 นิ้วมาใช้งานก็เป็นไปได้ แม่ ปลายเดือนตกใจสะดุ้งโหยง เมื่อนับดาวคว้าเธอเข้าไปกอดเอาไว้ ปลายเดือนได้แต่อุทานด้วยความตกใจ คนยิ่งขวัญอ่อนอยู่ นึกอยากจะหยิกแก้มให้แดงสักที มันน่าตีจริงๆเลยนะ เจ้านายคนนี้นี่ ร้องเสมือนโดนเชือดเลยนะ นับดาวหัวเราะ แม่คนปากเก่ง กำลังกลัวว่าตัวเองจะโดน11 นิ้วทิ่มอยู่แน่ๆ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม นับดาวจะต้องเป็นแค่ฝ่ายทิ่ม และต้องไม่รับบท ฝ่ายถูกทิ่มอย่างแน่นอน คุณนับเคยเชือดหรือยังไงคะ ถึงได้รู้ ใช่สิ ปลายเดือนมันคนไม่มีประสบการณ์เรื่องอย่างว่า แต่คุณนับคงจะสมบุกสมบันมาแล้วใช่หรือเปล่า นี่เธอพูดแล้วอย่าหาว่าโม้นะ ฉันนี่เด็ดอย่าบอกใครเลย ค่ะ ปลายเดือนเชื่อแล้วล่ะว่าเด็ดจริง ไม่อย่างนั้นคงไม่สั่งมาทั้งกล่องขนาดนั้นหรอก นอนได้แล้วฉันง่วง ปลายเดือนอยากจะเถียงเหลือเกินว่าใครล่ะมาชวนคุยไม่ใช่ตัวคุณนับเองหรือยังไง แต่พออีกฝ่ายกอดแบบนี้ปลายเดือนก็รู้สึกดีเหมือนกัน เธอหลับแล้วซุกตัวเข้าหาไออุ่นจากผู้เป็นเจ้านายสาวของตน สักพัก ห้องนอนในเพนท์เฮาส์หรูก็กลายเป็นสถานที่ให้เจ้าหญิงทั้งสองคนหลับไหลไปพร้อมกัน ไปแว็กหรือเลเซอร์มาให้เรียบร้อย ข้อความสว่างขึ้นที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของปลายเดือน อุตส่าห์ดีใจที่คุณนับไม่ได้พูดถึงเรื่องบนเตียงตั้งแต่เช้ามาจนกระทั่งออกไปทำงาน ที่ไหนได้พอตกเที่ยงคุณเขาก็สั่งเธออีกครั้ง ปลายเดือนอยากจะร้องไห้จนตายให้มันรู้แล้วรู้รอด หญิงสาวตัดสินใจลุกออกจากหน้าคอมพิวเตอร์ เดินไปหยิบเจ้า11นิ้วอันมโหฬารมา แล้วเดินไปที่ห้องครัว หากว่าจะเสียอิสรภาพดินแดนของจิมมิโกะที่ไม่เคยมีผู้ใดได้บุกป่าฝ่าดงมาก่อน ปลายเดือนคนนี้จะขอให้สิ่งที่จะบุกเข้ามาไม่ใช่ปืนใหญ่ แต่เป็นลำนิ้วขาวผ่องเนียนละออของคุณสามีแทน คิดแล้วปลายเดือนก็หยิบมีดปังตอขึ้นมา วางเจ้าแท่งมโหฬารลงไปก่อนจะสังหารอย่างเลือดเย็น เสียงปักดังขึ้นหลายครั้ง ใบหน้าร้ายเริ่มเผยออกมา ปลายเดือนฟันมันเหมือนกับผักปลากะว่าจะไม่ให้กลับชาติมาเกิดได้เลยก็ว่าได้ <laughs> ไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถอะนะไอ้หนอนมโหฬาร ว่าแล้วหญิงสาวก็หยิบมันใส่ถุงขยะสีดำมัดปากแล้วโยนลงถังขยะ ปลายเดือนปรบมือแปะแปะ บางครั้งคนเราก็ต้องกล้าที่จะเปลี่ยน ลาก่อยนะ อย่าจองเวรกันเลยล่ะไอ้เจ้าหนอนบ้า หญิงสาวบอกเจ้า11นิ้วเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะเดินเข้าห้องไปอาบน้ำและแต่งตัวเพื่อไปกำจัดป่าดงพงไพรตามคำสั่งของคุณสามี ไลลาออกมาดูของชำร่วยกับเพื่อนสนิทของตน ลูกสาวท่านรัฐมนตรีเดินไปไหนมาไหนก็ไม่มีใครไม่มอง ด้วยหน้าตาที่น่ารัก แถมสีหน้ายังระบายยิ้มอ่อนๆ มองแล้วเพลินตาสบายอารมณ์ ดวงตาคู่ใสเหมือนกวาง เห็นใครบางคนที่ตัวเองเคยรู้จัก ไลลาถึงกับหยุดเท้าแล้วหมุนตัวกลับไป ก่อนที่จะเดินตาม แต่เนื่องจากว่าคนเดินกันเยอะมากในตอนนี้ ไลลาจึงไม่รู้ว่าเป้าหมายของตนหายไปที่ไหนแล้ว อะไรหรอไลลา เพื่อนสาวของไลลาถามขึ้น จู่ๆอีกฝ่ายก็หันตัวมา คล้ายกับกำลังตามหาอะไรสักอย่าง วันนี้ที่ห้างสรรพสินค้าคนเยอะ เนื่องจากว่ามีศิลปินดังจากเกาหลีมาเปิดมินิคอนเสิร์ต ดังนั้นจึงมีแฟนคลับมากันอย่างล้นหลาม ไลลารีบปฏิเสธเพื่อน สงสัยว่าตนจะตาฝาดไปเอง มันจะเป็นไปได้อย่างไร ในเมื่อผู้หญิงที่คิดว่าตายไปแล้ว จะฟื้นกลับมา ของแบบนี้มันมีแค่ในนิยาย หรือไม่ก็เรื่องเล่าหลอกเด็กเท่านั้น ถ้าไม่มีอะไร งั้นก็ไปเถอะ ฉันว่าเราออกไปหาอะไรกินกันนอกห้างดีกว่า ที่นี่คนเยอะมากเลย ร้านอาหารก็เต็มไปหมดเลย หนึ่งในเพื่อนของไลลาเสนอ ซึ่งไลลาเองก็เห็นด้วยเช่นกัน ก็ดีเหมือนกัน งั้นวันนี้ฉันเป็นเจ้ามือเองก็แล้วกันนะ พวกเธออุตส่าห์มาช่วยดูของเป็นเพื่อนนี่นา มันแน่นอนอยู่แล้วย่ะ ว่าที่เมียท่านประธานค้าเหล็ก ชวนออกมาดูของชำร่วยทั้งที ใครล่ะจะกล้าขัดศรัทธา และแล้วกลุ่มลูกคนมีอันจะกินก็หัวเราะตามกัน ก่อนจะมุ่งหน้าไปยังทางออกของชั้นที่ตัวเองกำลังอยู่ ไลลาไม่วายหันมามองทางด้านหลังอีกครั้ง อดนึกถึงคำพูดของนับดาวในวันที่เจอกันไม่ได้ นับดาวยังรักปลายเดือน รัก แม้ว่าผู้หญิงคนนั้นจะไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วก็ตาม ไลลาขมขื่น หากแต่ก็กลืนก้อนขมขื่นนั้นลงไปข้างในจนหมด สวยไหม นับดาวในวัย 18 ปีถามเพื่อนของตนเอง ในมือของเด็กสาวมีดอกไม้ช่อสวย วันนี้นับดาวเลิกเรียนแล้ว บอกให้คนที่บ้านไม่ต้องมารับ เพราะจะกลับกับไลลา ก็ถ้าหากว่าให้คนขับรถของท่านนายพลมารับ เขาก็คงเอาเรื่องที่นับดาวซื้อดอกไม้ช่อสวยกลับบ้านไปรายงานให้เจ้านายฟัง ไม่มีอะไรที่เล็ดลอดสายตาของท่านนายพลนาริศไปได้ ตัวจะ คนแอบรักเพื่อนสนิทได้แต่นิ่ง เมื่อนับดาวรีบเอาดอกไม้ช่อสวยเก็บไว้ในกระเป๋า วันนี้วันวาเลนไทน์ที่ข้างโรงเรียนมีร้านดอกไม้ร้านใหญ่มาเปิดอยู่ ทุกคนต่างไปที่นั่น เพื่อซื้อดอกไม้ให้คนรัก มีแค่เพียงไลลาที่ไม่ได้ซื้อให้ใคร แต่ไม่ได้หมายความว่าไลลาจะไม่ได้จากใคร ทุกช่อที่ได้มา ไลลาเอาทิ้งลงถังขยะหมด มีเพียงแค่คนเดียวที่หญิงสาวอยากได้ดอกไม้จากเขา ใครคนนั้นก็คือ เพื่อนสนิท อย่างนับดาว เมื่อกี้ไลลาตกใจ เพราะคิดว่านับดาวจะเอาดอกไม้ให้ แต่แล้วหญิงสาวก็ต้องผิดหวัง เพราะนับดาวเอามันใส่ลงไปในกระเป๋า รถมาแล้ว ไปกันเถอะ นับดาวเห็นรถที่บ้านของไลลามาถึง จึงเข้าไปนั่งก่อนเพื่อน บางวันทั้งคู่ก็มาด้วยกัน บางคราวก็แยกกันมา นี่ ตัวจะซื้อดอกไม้ไปให้ใครหรอ ไลลากระซิบ นับดาว มีความรักอย่างนั้นหรอ มีตั้งแต่เมื่อไหร่ มีตอนไหน แล้วทำไม เพื่อนอย่างไลลาถึงไม่รู้เรื่องด้วยเลยล่ะ ชิเงียบเอาไว้นะ นับดาวก้มลง แล้วทำท่าเอามือปิดปาก เรากำลังมีความรัก กับใครเหรอ ไลลาถามเหมือนว่ากำลังยินดี หากแต่หัวใจของไลลารู้สึกได้ถึงอาการเจ็บจุก พี่เดือนไง พี่เดือน ไลลาตกใจ เพราะปลายเดือนเกิดก่อนคนทั้งคู่หลายปี อย่าบอกใครนะ เรื่องนี้เก็บเป็นความลับ ระหว่างเราสามคน นับดาวกำชับเพื่อน ที่บอกไลลาก็เพราะว่าไลลาคือเพื่อนสนิท แม้จะปิดพ่อแม่ได้ แต่คิดว่าคงปิดเพื่อนสนิทตัวเองไม่ได้ อีกอย่างมีอะไรจะได้ให้ไลลาเป็นคนคอยช่วยเหลืออีกด้วย จ้ะ ตัวไว้ใจเราได้ เราไม่บอกใครหรอก